สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม svv 1นะ วันนี้ก็จะมาแจกสกินแบบเหมือน GTA V นะครับทุกคนครับ นี่ครับ เหมือน GTA V มากเลยแล้วก็ทรงผมแล้วผ้าปิด มีผ้าปิดปากรองเท้าสีขาวนะครับ เสื้อออกสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงิน น้ำเงินเข้มเนาะ แล้วก็ผ้าสีขาว มีแถบสีทองนะครับสำหรับ FC ผู้น่ารักนะครับ ก็ทุกคนก็ถ้าอยากพูดคุยกับพี่ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ พี่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ อยากจะถามอะไรก็ถามได้นะครับ ถามมาได้ทุกอย่างเลยครับ ก็มีคนบอกเคยมีคนเคยถามว่าทำสกินเสื้อใช่ไหมทำสูทนะ พี่ไม่ค่อยมีเวลาทำให้นะครับทุกคนครับ เพราะว่าช่วงนี้พี่ติดงานมากเลยแบบ คือแบบว่างานมันหนักอะพี่ก็กลับบ้านไปพี่ก็เหนื่อยพี่ก็ต้องนอนนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ด้วย เพราะว่า ก็วันนี้ก็จะขอฝากไว้กับทุกคนนะครับ ไปไหนมาไหนก็ช่วยใส่แมสด้วยนะครับ เป็นห่วงทุกคนนะครับรักนะครับ จุ๊บๆครับ